ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันครั้งที่สองนะคะ ความยากง่ายในการจับครั้งนี้ดูแล้วไม่ยุ่งยากนะคะ เรียกว่าบอกมาแบบชัดๆเลยนะคะ แต่การที่เราจะไปสลับกันเองเนี่ยอาจารย์ก็สอนวิธีสลับไปให้ในครั้งที่แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในครั้งนี้นะคะว่าในแต่ละราศีเนี่ยมีดาวอะไรโดดเด่น หรือมีเลขอะไรที่โดดเด่น เพราะการโดดเด่นในแต่ละราศีเนี่ยเราจะเห็นว่าดาวอะไรที่มาบ่อยๆมาซ้ำๆกันนะคะ และเราก็จะจับดาวนั่นแหละเอาไว้นะคะ เราก็ดูว่าถ้าดาวไม่ได้อยู่เรือนเราองค์เนี่ยเวลาเขามาเนี่ยเขาไม่ได้มาองค์เดียวเขาเอาอีกองค์มาด้วยนะคะ อย่างหนึ่งหก สองเก้า สามแปดอย่างเงี้ยอย่างเจ็ดสัมพันธ์กับสามแปดนะเวลามาเนี่ยเราจะเอาสามเจ็ดหรือแปดเจ็ดก็ได้อย่างเงี้ยนะคะสี่สัมพันธ์กับสามแปดนี่ราศีทวารนะคะสี่สามหรือสี่แปดก็ได้ ราศีทวารเนี่ยเป็นราศีที่หนักแน่นนะคะเป็นราศีแม่ธาตุใหญ่นะคะแม่ธาตุไฟแม่ธาตุน้ำแม่ธาตุลมแล้วก็แม่ธาตุดินเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องให้เกียรติเขาในการดูนะคะสามแปด สี่เจ็ดหรือสี่สาม สี่แปดหรือสามเจ็ด แปดเจ็ดอย่างนี้เลยนะคะแต่ครั้งนี้อาจารย์จะพูดในแต่ละราศีนะเพื่อเราจะดูว่าอะไรที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะไม่ใช่ว่าแต่ละคนก็ดูราศีของตัวเองไม่ใช่แบบนั้นนะเราก็มาดูว่าเอ๊ะในแต่ละราศีเนี่ยมีเลขอะไรเนี่ยที่มาแล้วมาอีกมาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะง่ายในการจับมากขึ้นนะคะเรามาดูราศีเมษเลยเลขที่เด่นของราศีเมษก็คือสามแปด ศูนย์ห้า สองเก้าอย่างนี้เลยนะคะจุดจอมฟ้าก็คือเลขเจ็ดดูดีๆนะก่อนสิ้นปีนี้ห้าเจ็ดแปดจะกลับมาอีกอย่างแน่นอนนะคะดูดีๆนะรอคอยและก็ค่อยๆตามกันได้ดีๆอาจจะมาห้าแปด ห้าเจ็ดหรือเจ็ดแปดนะคะเพราะเขาห่างหายไปเดี๋ยวเขาก็จะต้องมาอย่างแน่นอนนะคะก่อนปลายปีทุกครั้งเลยก่อนปลายปีเนี่ยชุดตรีเทพจะต้องมานะคะ นี่ก็ใกล้แล้วเลยครึ่งปีแล้วนะคะราศีเมษสามแปดศูนย์ห้าสองเก้าเจ็ดห้านี่เลยและยังเจ็ดแปดได้ด้วยเพราะฉะนั้นหลายองค์นะคะเพราะความโดดเด่นของดวงดาวเพราะสามแปดกุมลัคนาศูนย์ห้านี่เบียนหน้าเบียนหลังเลยบีบลัคนานะคะแล้วก็สองเก้าเนี่ยในเรือนราพะเจ็ดนี่ดาวพระเสาร์นี่ จุดจอมฟ้านะคะอาจจะสามเจ็ดและก็เจ็ดแปดครั้งนี้สามเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ยเด่นนะคะราศีพฤษภนะคะห้าศูนย์หนึ่งหกนะหนึ่งหกมาแล้วนะคะห้าศูนย์หนึ่งหกหนึ่งสี่เลยราศีพฤษภนะคะแล้วสองเก้าด้วยนะคะสถิตอยู่ในจุดจอมฟ้ากุมกันนะคะ ราศีมิถุนนะคะ สี่ศูนย์หนึ่งหกสามแปดนะคะศูนย์ห้าด้วยนะคะราศีกรกฎนะคะ สี่ศูนย์สองสี่สามแปดนะคะแล้วยังหนึ่งหกหรือหนึ่งสี่ด้วยนะคะเพราะว่าดาวการเงินได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะต่อไปราศีกรกฎนะคะสี่เจ็ด สี่ศูนย์สามแปดนะคะต่อไปราศีสิงห์นะคะหนึ่งหก สองเก้า ห้าเจ็ดนะคะมุมปลายหอกเลยของราศีสิงห์ต่อไปราศีกันนะคะ ห้าสี่ หกห้า ต่อไปราศีตุลนะคะสามแปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองเก้านะคะต่อไปราศีพิจิกนะคะสามแปดแปดศูนย์สามศูนย์ เจ็ดห้าต่อไปราศีธนูนะคะหนึ่งหกเจ็ดห้าสองเก้าสามแปดนะคะต่อไปราศีมังกร สองเก้าเจ็ดห้า สามแปดนะคะต่อไปราศีกุมสองเก้าเจ็ดห้าสามแปดต่อไปราศีมีนนะคะสามแปดสองเก้า ศูนย์ห้าเจ็ดห้านะคะครบแล้วนะคะอะไรนะที่มาบ่อยๆนะคะ อาจารย์ฟังแล้วเนี่ยน่าจะเป็นดาวชุดตรีเทพเลยนะคะห้าเจ็ดแปดนะระวังดีๆนะคะเดี๋ยวมาแล้วไม่เล่นเลยเสียดายแย่เลยนะคะทำไว้ด้านข้างเนี่ยสามนะคะดาวพระอังคารแล้วก็แปดแล้วก็สี่แล้วก็เจ็ดอ๋อนี่เลยนะคะราศีทวารนะเป็นราศีที่โดดเด่นมากนะคะอาจารย์ก็เห็นว่าสี่เจ็ดเขาเล็งกันสามแปดนี่เล็งลัคนาเลยนะคะค่อยๆดูนะอาจารย์ก็ยังให้สามแปดสี่เจ็ดนะคะ แล้วก็ สามเจ็ดแปดเจ็ดห้าเจ็ดนะคะอันนี้โดดเด่นนะคะเป็นดาวที่แรงและก็อาจจะมาได้นะคะค่ะก็ในวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีกันถูกรางวัลกันนะคะมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ